วัสดีวัยรุ่นปิดเทอมเว้ยปิดเทอมปิดเทอมไม่อยู่จริงหรือเปล่า <laughs> จริงตอนนี้นะครับจารอู๋ปิดเทอมก็จริงนะแต่วุ่นวายชิบหายเลยโอ้ยวัยรุ่นสถาปนิกตอนนี้ได้พักได้หยุดกันบ้างหรือเปล่าผมยังจำความรู้สึกตอนช่วงผมเรียนปีหนึ่งได้นะพอปิดเทอมใหญ่ปั๊บว่างเว้ยว่างจัดๆเลยไม่รู้ทำอะไรคนเคยทำงานทุกสัปดาห์เนาะต้องส่งงานทุกสัปดาห์ใช่ไหมอยู่ดีให้นอนเฉยๆมันงงๆเหมือนกันนะตอนผมเรียนเนี่ยผมไม่มีซัมเมอร์นะครับมีแต่วางแผนไปเที่ยวกับเพื่อนทริปสตูไปกัน 40-50 คนโอ้โหโคตรเยอะเหมารถทัวร์ไป2คันอะไรอย่างนี้สนุกอยู่ได้ 2-3 วันพอกลับบ้านมาก็หงอยไม่รู้ทำอะไรนะ <laughs> ถ้าช่วงปิดเทอมเราทำอะไรกันบ้างมาเล่าให้ฟังกันหน่อยหรือเหงาๆจะเปิดคลิปจารอู๋ดูเพลินๆก็ได้นะครับ ขายช่องหน่อยเว้ยช่วงนี้ยอดวิวตก <laughs> วันนี้นะผมมีเรื่องจากวงเล่ามาเล่าให้ฟังนะครับตามคอนเซปต์กรุ้งกริ้งพอดแคสต์เลยใช่ไหมเสียงกรุ้งกริ้งเหมือนขวดเบียร์ในถุงเซเว่นน่ะกระทบกันอะไรเงี้ยแล้วก็ยกมาวางล้อมวงกันอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนพี่ๆน้องๆผมเนี่ยเขานัดปาร์ตี้กันแล้วก็มีคนนึงเปิดประเด็นมาว่าเขาเริ่มท้อในวิชาชีพสถาปนิกแล้วโอ้โห สายงานออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยแหละเขาบอกว่าอีก5ปีเนี่ยถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยมันยังไม่ดังหรือว่ามันยังไม่ถึงจุดของเป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยเขาจะเลิกทำและเลิกเป็นสถาปนิกแล้วเอาล่ะคืองี้มันก็มีความท้อความน้อยเนื้อต่ำใจแหละมันเหมือนถูกสังคมรังแกฟ้าลงโทษอะไรแบบนี้นะครับแบบว่าก็ตั้งใจทำงานมามากมากๆแล้วเนี่ยฝึกออกแบบอย่างเชี่ยวชาญดูแลลูกค้าอย่างดีเก็บค่าออกแบบอย่างสมน้ำสมเนื้อคือพยายามทำดีทุกอย่างนะในทิศทางที่สถาปนิกที่ดีควรจะทำแต่มันก็ไม่เห็นทางที่มันจะสำเร็จสักทีฟังแล้วก็เศร้าใจตามนะครับผมบอกได้เลยว่าวัยรุ่นสถาปนิกที่ฟังอยู่นี่นะถ้าเรายังยึดมั่นยังคงไล่ตามความฝันอยู่ในการเป็นนักออกแบบสถาปัตยกรรมที่เก่งกาจอยู่เนี่ยจังหวะหนึ่งนะครับเราจะพบเจอจุดนี้เว้ยเหมือนว่าสถาปนิกสายนักออกแบบนะโดยเฉพาะเจ้าของออฟฟิศที่ทำธุรกิจรับออกแบบเนี่ยจะโดนอย่างหนักหน่วงเลยจะเรียกว่าเป็นอาถรรพ์ของสถาปนิกก็ได้นะคืองี้เว้ยเริ่มจากคำถามว่าทำไมสถาปนิกสายออกแบบต้องโด่งดังก่อน ไอ้โด่งดังเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบซุปตาดาราหรือแบบอินฟลูอะไรขนาดนั้นนะแต่ต้องเป็นที่รู้จักและมีความน่าเชื่อถือเพราะคนที่มีกำลังทรัพย์จะมาจ้างเราออกแบบเนี่ยเขาก็ไม่ได้มามั่วๆใช่ปะบ้านหลังหนึ่งก็หลายล้านนะมันใช้ต้นทุนสูงมากนะครับที่สำคัญคือพอเป็นสถาปนิกที่ทำงานบ้านซะส่วนใหญ่แล้วด้วยเนี่ยมันละเอียดอ่อน มันจุกจิกจริงๆสถาปนิกก็ต้องตอบสนองหลายๆคนที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นใช่ไหมให้อยู่ไปได้อย่างน้อยๆ10 ปี 20 ปีหรือบางทีอาจจะยาวถึง50 ปี100 ปีก็ได้ใครจะไปรู้แล้วบ้านเนี่ยมันไม่ได้สร้างรายได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับไม่เหมือนร้านค้าคอนโดหรืออาคารพาณิชย์อื่นๆคือมันคิดกันหนักหน่อยเนี่ยพอเงินมันลงไปแล้วอ่ะมันลงไปเลยใช่ไหมมันเหมือนกับว่าจะละลายหายไปกลายเป็นบ้านหลังหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะงั้นถ้าสถาปนิกไม่สร้างชื่อเสียงเนี่ยไม่มีความน่าเชื่อถือเลยนะก็ยากหน่อยที่จะมีคนมาจ้างใช่ไหมมันเลยเป็นที่มาว่าทำงานเป็นสถาปนิกต้องสร้างความไว้วางใจความน่าเชื่อถือกับลูกค้าหรือสาธารณชนนะครับ แล้วทีนี้การสร้างความน่าเชื่อถือของสถาปนิกเนี่ยมันต้องทำผ่านผลงานใช่ไหมล่ะ กว่าผลงานจะคลอดออกมาได้จะสร้างเสร็จมันก็ใช้เวลานานนะครับสถาปนิกโฆษณาตัวเองไม่ได้นะผิดจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับแล้วมันก็มีความเสี่ยงด้านอื่นๆอีกคือแล้วมันก็มีความเสี่ยงด้านอื่นๆอีกพี่ที่เขาท้อใจในเส้นทางของวิชาชีพสถาปนิกเนี่ยจากประสบการณ์เขาเลยนะจากประสบการณ์ที่เขาเจอมานะครับเขาเล่าว่าปัจจัยที่จะทำให้เขาสร้างชื่อได้เนี่ยสร้างการรับรู้ในวงกว้างได้นะหรือเอาง่ายๆปัจจัยที่ทำให้โด่งดังให้สำเร็จให้เป็นที่ยอมรับเนี่ยมันมีตัวแปรหลักที่เป็นตัวแปรใหญ่ๆอยู่3ตัว1คือตัวผู้ออกแบบเองหรือว่าตัวเขาเองนี่แหละอันที่2คือลูกค้าอันที่3คือผู้รับเหมาความโหดของวิชาชีพนี้คือว่าตัวผู้ออกแบบหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาพัฒนาได้นะเขาฝึกฝีมือออกแบบได้ส่งมอบงานได้ตามเวลาเป๊ะๆเขาควบคุมตัวแปรนี้ได้ใช่ไหมตัวเขาเองอ่ะเขาควบคุมได้แต่ลูกค้ากับผู้รับเหมาเนี่ยโอ้โหควบคุมยากมากๆเลยนะจากชีวิตการทำงานของเขาเนี่ยนะครับ2ตัวแปรเนี้ยส่งผลต่องานสุดๆเรามาพูดถึงลูกค้าก่อนกว่าจะเจอลูกค้าที่เข้าใจงานออกแบบที่ยอมรับความคิดสถาปนิกเนี่ยก็เป็นเลเวลแรกที่ยากแล้วใช่ไหมมันเหมือนกับดวงเหมือนกันนะครับอยู่ดีลูกค้าที่พร้อมจ่ายเงินกับค่าแบบจะเข้ามาหาเราก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วแค่คิดก็เริ่มยากแล้วใช่ปะแต่ก่อนเคยเจอกระทู้กระทู้หนึ่งนะแบบว่าค่าจ้างสถาปนิกตั้ง 30,000 50,000 บาทเอาเงินไปซื้อผ้าม่านดีกว่าโอ้โหเจอกระทู้แบบนี้ก็ hurt นะครับแล้วสมมุติว่าถ้าเราเจอลูกค้าที่ดีแล้วทุกอย่างเริ่มต้นไปได้ด้วยดีลูกค้าพร้อมจ่ายค่าแบบแล้วสถาปนิกก็ดำเนินการออกแบบไปแล้วใช่ไหมแบบสวยเลยคอนเซปต์ดีการใช้งานเยี่ยม space แจ๋วใช้วัสดุได้จับใจตัวผู้ออกแบบเองก็คิดว่าถ้างานเนี้ยสร้างเสร็จน่าจะพอสร้างชื่อเสียงสร้างความน่าเชื่อถือได้มากขึ้นถ้าเกิดว่างานถูกเผยแพร่ออกไปก็หวังว่าจะมีลูกค้าหน้าใหม่ที่ชอบในวิธีคิดเดียวกันกับนักออกแบบเนี่ยมาจ้างต่อใช่ไหมเพื่อให้มันเกิดความยั่งยืนในการทำงานสถาปัตยกรรมนะในการออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับพอเป็นนักออกแบบเนอะถ้าเกิดว่าไม่มีแบบให้ออกอ่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันใช่ไหมครับแต่พอเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเว้ยสมมุติว่า ลูกค้าธุรกิจเขากำลังจะล่มต้องหยุดการก่อสร้างไปก่อนหรือว่ามีปัญหากับครอบครัวที่บ้านจะแตกกันบ้านใหม่ก็คงไม่จำเป็นหรอกมั้งใช่ไหมหรืออยู่ดีๆจะย้ายประเทศเพราะว่าได้งานใหม่พอดี มันก็มีเหตุการณ์อะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้นะครับงานที่สถาปนิกตั้งใจออกแบบเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นเป็นงานจริงขึ้นมาลองไปถามสถาปนิกวิชาชีพหลายๆคนเลยที่เปิดงานบริษัทออกแบบเนี่ยก็จะรู้เลยว่าโปรเจกต์ที่มันเป็น unbuilt อ่ะคือไม่ได้สร้างจริงอ่ะมันเยอะกว่าโปรเจกต์ที่ได้สร้างจริงนะครับเราต้องเข้าใจว่าแค่รูป render เนี่ยมันอาจจะเย้ายวนลูกค้าได้นะแต่มันไม่ได้หมายถึงความเก่งกาจในการบริหารงานของสถาปนิกนะครับตีบสวยเนี่ยเดี๋ยวนี้ทำง่ายจะตายใช่ปะงานจริงนี่แหละที่จะบ่งบอกว่าสถาปนิกคนนี้น่าเชื่อถือหรือเปล่าเก่งจริงหรือเปล่าดูแลงานตัวเองดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งคือผู้รับเหมาเว้ยโอ้โหอันนี้คือปวดหัวจัดๆผู้รับเหมาเนี่ยผมคิดว่าสมควรที่จะเป็นวิชาชีพบ้างนะน่าจะมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับแต่ก็นะถ้ามีระบบมาจัดการจริงๆจังๆเนี่ยค่าก่อสร้างน่าจะสูงขึ้นอย่างแน่นอนคือผู้รับเหมาที่ดีเนี่ยเอาแค่ดีตามท้องเรื่องก่อนนะทำตามแบบสร้างตามแบบทำตาม BOQ ก่อสร้างได้ตามกำหนดเวลาที่คุยไว้ในสัญญาก็คือตามปกติตามปกติในสิ่งที่การก่อสร้างมันควรจะเป็นนะครับแค่นี้ก็หายากแล้วนะถูกไหมใครเจอผู้รับเหมาดีๆเนี่ยก็ควรเก็บ connection ไว้นะครับรักษาไว้แน่นๆนะที่คุยกันในวงวันนั้นนะมันมีแบบนี้ด้วยนะผู้รับเหมาลืมหล่อคานคอนกรีตโอ้โหบ้าไปแล้วลืมหล่อคานคอนกรีตก็ต้องแก้สดหน้างานใช่ไหมมันทำอะไรไม่ทันแล้วอ่ะมันจะไปหล่อใหม่มันก็ไม่แข็งแรงแล้วใช่ไหมก็ต้องใส่คานเหล็กแทนวัสดุเปลี่ยนปั๊บ space ก็เปลี่ยนแล้วก็มีอย่างนี้อีกแบบผู้รับเหมาอ่ะไม่ยอมใช้วิธีการก่อสร้างตามแบบคือ detail ที่สถาปนิกคิดเนี่ยผนังก่ออิฐฉาบปูนมันอาจจะไม่ได้เฟี้ยวใช่ไหมก็อยากจะตั้งไม้แบบให้เกิดช่องสัก10เซนแล้วค่อยเทปูนลงไปเพื่อให้ได้ texture อีกแบบหนึ่งสวยๆเนียนๆอย่างเงี้ยซึ่งก็คิดอยู่ในราคา BOQ แล้วนะคิดอยู่แล้วนะว่าการก่อสร้างแบบนี้มันแพงขึ้นใช่ไหมเจ้าของเขายอมจ่ายเพื่อให้ได้ของที่มันสวยกว่ามันเจ๋งกว่าก็เลยต้องใช้แม่แบบเหล็กผิวออกมามันจะได้เรียบเนียนสวยแล้วก็ไม่ต้องฉาบไม่ต้องทาสีเพิ่มเลยผู้รับเหมาเนี่ยแอบเปลี่ยนแอบใช้กระดาษแข็งๆแทนน่าจะแอบลดต้นทุนแหละพอหล่อออกมาผนังบวมหมดเลยเพราะว่ากระดาษมันอมน้ำใช่ไหมคราวนี้มันก็ไม่ได้ตามแบบตามที่สถาปนิกต้องการแล้วจริงๆอ่ะถ้าตามสัญญานะครับมันไม่ตรงตามแบบสถาปนิกหน้างานหรือว่าผู้รับเหมาเนี่ยต้องทุบนะต้องสั่งทุบนะครับแก้ใหม่แต่มันก็จะมีประเด็นที่แบบว่าผู้รับเหมาเนี่ยแอบไปคุยกับลูกค้าลับหลัง <laughs> มีงี้อีกสถาปนิกออกแบบให้ก่ออิฐเรียงตาม pattern ที่เขียนไว้ให้เกิดช่องสวยๆใช่ไหมเราเคยจะเห็น detail การก่ออิฐแล้วเกิดช่องแสงสวยๆอะไรแบบนี้แต่ผู้รับเหมามาบอกเจ้าของว่าเฮ้ยใช้บล็อกลมก็ได้มันเกิดช่องเหมือนกันลูกค้าก็ฟังดิเพราะว่าราคามันถูกกว่าเยอะมากเรียบร้อยจากรั้วสวยๆกลายเป็นรั้วแบบธรรมดาไปเลยไม่ได้เข้ากับตัวบ้านด้วยแบบนี้พอทำผิดทำมั่วสั่งแก้บ่อยๆบ้านก็ช้ำใช่ไหมครับบางทีผู้รับเหมารับไม่ไหวขาดทุนเพราะว่าแก้บ่อยๆมันก็มีคอสมีต้นทุนนะก็หนีไปอีกพอเอาเจ้าอื่นมาทำต่อก็คุยกันยาวแล้วทีเนี้ยเจ้าของก็เริ่มใจไม่ดีแล้วพอมีผู้รับเหมาหนีใช่ไหมครับแล้วใช่ว่าเจ้าอื่นจะไม่มีปัญหานะ <laughs> หรือบางทีลูกค้าแอบไปเปลี่ยนแบบเองไม่ปรึกษาสถาปนิกก็มีแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าแบบที่ตัวเองแก้ตาม feeling ด้วย อย่างนี้ก็มีเหมือนกันผู้รับเหมาก็ไม่ไหวเหมือนกันถ้าผู้รับเหมาที่ดีเจอแบบนี้เขาก็ไม่ไหวใช่ไหมเพราะเขาว่าก็ต้องตามใจลูกค้าแหละลูกค้ายังไม่ได้จ่ายเงินล็อตนี้รอบนี้เลยอะไรแบบนี้ก็มีนะครับซึ่งสิ่งที่มันสมควรจะเป็นเนี่ยคือใครจะแก้ใครจะทำไม่ตรงแบบเนี่ยควรจะมาปรึกษาสถาปนิกก่อนถูกไหมเพราะว่าหรือว่าอย่างน้อยๆก็ปรึกษาสถาปนิกหน้างานก็ได้ก็ยังดีนะครับสถาปนิกหน้างานหรือว่าสถาปนิกออกแบบก็ได้นะครับคือพอแจ้งแล้วปุ๊บเนี่ยจะได้แก้ให้งานออกมาให้ดีตามที่คาดหวังไว้แต่แรกเนาะจะได้ไม่กระทบกับสิ่งที่สถาปนิกคิดไว้มากจนเกินไปอะไรแบบเนี้ย ในโครงการออกแบบก่อสร้างงานสถาปัตยกรรมนะครับสถาปนิกควรที่จะเป็นผู้นำนั่นแหละเพราะว่าเวลาออกแบบเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูแค่แบบอย่างเดียวใช่ไหมการก่อสร้างวิธีสร้างราคาสถาปนิกหรือกลุ่มของสถาปนิกเป็นผู้ควบคุมทั้งหมดนะครับซึ่งสถาปนิกเนี่ยก็จะเป็นผู้ประสานงานร่วมกับทุกๆฝ่ายใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีสถาปนิกมาเป็นคนกลางคอยดีลให้คอยจัดการให้เฮ้ย space ตรงนี้ไม่ออกมาไม่เหมือนกับที่คิดไว้หรือว่าการก่อสร้างแบบนี้มีแบบนี้ถูกกว่าทำแบบนี้ดีไหมถ้าสถาปนิกเข้ามาเป็นคนกลางมาดูว่าอ๋อแบบนี้ทำได้ทำแบบนี้ต้องระวังแบบนี้นะทำแบบนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะจะได้ไม่เสียภาพรวมในการออกแบบไปอะไรแบบนี้คือคนต้นเรื่องที่ผมเล่ามาให้ฟังเนี่ยเขาเจอปัญหายุบยิบพวกเนี้ยแล้วงานมันเลยไม่คลอดออกมา 4-5 งานต่อเนื่องกัน <laughs> มันก็ท้อแหละนะเรื่องราวอาถรรพ์ของสถาปนิกมันก็จะประมาณนี้นะครับ เอาจริงความรู้หรือว่าประสบการณ์เรื่องความน่าเชื่อถือการสร้าง connection การสร้างแบรนด์ตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีสอนในหลักสูตรสถาปัตยกรรมนะครับถูกไหมของแบบนี้ต้องควานหาเอาเองถ้าผมพอรู้หรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ดีๆเนี่ยผมจะพยายามเอามาเล่าให้ฟังนะแต่ประเด็นมันไม่ได้จบแค่นี้ด้วยนะในวงนั้นน่ะมันก็คุยเรื่องน่าสนใจต่อหลายเรื่องมีทั้งประเด็นเรื่องพวกธุรกิจการก่อสร้างบริษัทรับเหมาที่จ้างสถาปนิกมาเป็นผู้ออกแบบหรืออะไรแบบนี้เอาไว้เล่าให้ฟังวันหลังละกัน <laughs> เอาจริงๆนะครับประเด็นเรื่องเมื่อไหร่จะดังอาถรรพ์สถาปนิกทำไมเปิดบริษัทสถาปนิกมาสักระยะหนึ่งแล้วงานมันไม่เข้ามาแบบต่อเนื่องสักทีจะหาลูกค้าที่ดีได้จากไหนบ้างไอ้เรื่องพวกนี้นะครับผมรู้ว่ามันน่าจะเป็นหมวดหมู่เกี่ยวกับพวกการตลาด branding อะไรพวกนี้นี่แหละแต่ว่าผมไม่สามารถตอบให้ได้ชัดเจนเปี้ยงๆอ่ะแล้วผมก็คิดว่าแต่ละคนแต่ละเส้นทางของตัวเองแต่ละนักออกแบบเนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหม background ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน condition ก็แตกต่างกันนะเนาะแต่สิ่งที่นักออกแบบทุกๆคนควรจะมีความรู้ติดตัวไว้บ้างเนี่ยก็คือไอ้ความรู้ด้านธุรกิจด้าน branding นี่แหละคือไม่ต้องเก่งมากก็ได้แต่ก็พอรู้ไว้อะผมคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะนะครับถ้าอธิบายง่ายๆก็ใจเขาใจเราอะเนาะในชีวิตจริงนะครับลูกค้าเขาไม่ให้โอกาสเหมือนอาจารย์นะถูกไหมเวลาเรียนเนี่ยเราสอบตกเนี่ยเราก็สอบใหม่ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าเราทำงานไม่ดีเราดำเนินการแล้วมีปัญหาลูกค้ามาซื้อ service เราแล้วไม่สามารถส่งมอบ service นั้นให้ลูกค้าได้เนี่ยลูกค้าเขาก็ไม่จ้างซ้ำถูกไหมที่สำคัญคือเขาก็จะไม่แนะนำเราให้กับเพื่อนเขาต่อหรือว่าคนที่เขาไว้ใจ ถ้าเกิดว่าเขาแนะนำเขาไม่ไว้ใจเราเขาจะไปแนะนำต่อก็ไม่ได้เพราะก็เสียชื่อเสียงเขาเหมือนกันอะไรแบบนี้หรือถ้ามันเลวร้ายมากๆเผลอๆลูกค้าเขาอาจจะเอาชื่อเสียงเราไป discredit ได้อีกโอ้โหสายงานออกแบบเนี่ยนะครับมันโหดอยู่นะคือถ้าติดลบ1ครั้งเนี่ยมันมีโอกาสติดลบไปอีกรัวๆเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าวัยรุ่นสถาปนิกที่ฟังอยู่เนี่ยถ้าเรายังยึดมั่นยังคงไล่ตามความฝันในการเป็นนักออกแบบสถาปัตยกรรมที่เก่งกาจอยู่เนี่ยนะจังหวะหนึ่งนะครับเราจะพบเจอจุดนี้สถาปนิกสายนักออกแบบหรือว่าเจ้าของออฟฟิศทำธุรกิจออกแบบบ้านอะไรเงี้ยเจอแน่ๆเนาะมันเจออยู่แล้วแล้วคือเวลาคุยกับลูกค้าจะตามใจลูกค้าล้วนๆเลยมันก็ไม่ได้อีกใช่ไหมครับบางทีลูกค้าเกิดอารมณ์อยากได้ชั่ววูบเขาก็ไม่รู้ว่าผลกระทบที่จะตามมามันคืออะไรเขาไม่รู้ปัญหาที่เกิดขึ้นเราก็ต้องชี้แจงใช่ไหมแต่เราก็ต้องมีศิลปะในการพูดคุยหน่อยปรับความเข้าใจกันหน่อยถ้าพูดไม่ดีเนี่ยลูกค้าก็จะคิดว่าเราไปดูถูกเขาอีกนะ มันมีประเด็นละเอียดอ่อนพวกนี้อีกบางทีลูกค้าก็ไม่ได้พูดหมดพูดต่อหน้าครอบครัวพูดแบบนึงพูดต่อหน้าลูกน้องพูดอีกแบบนึงพูดกับเราสองคนพูดอีกแบบนึงอะไรพวกนี้มันมีอีกอ่ะเพื่อนผมเจอมาหรือพี่ผมเจอมาเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะครับมันก็ปวดหัวเนาะไอ้ศาสตร์พวกนี้เนี่ยการเจรจาการต่อรองการขายการปิดดีลส่วนใหญ่มันไปอยู่ในความรู้ฝั่งการตลาดซะมากใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้เรียนมาซะด้วยสถาปนิกอ่ะเราเรียนมาแต่ออกแบบอ่ะ <laughs> เราก็พยายามรับผิดชอบผลงานของเราอ่ะให้ดีที่สุดใช่ไหมล่ะเรื่องอื่นๆเราเลยไม่ได้ศึกษามากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงในวิชาเรียนด้วยมั้งใช่ไหมเพราะตอนผมอ่ะผมไม่ได้เรียนเลยนะครับก็มารู้เอาทีหลังนี่แหละรู้จาก YouTube ด้วยส่วนใหญ่แล้วก็รู้จากการกินเบียร์กับรุ่นพี่นะครับ <laughs> แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ประนีประนอมกับเรื่องพวกนี้เราก็ต้องมีกลยุทธ์ที่น่าหลงไหลมากกว่าใช่ไหมจนลูกค้าเขาเข้าใจเราได้หรือเราทำแบรนด์ตัวเองดีมากๆจนลูกค้าอยากจะจ้างเราอ่ะเห็นผลงานจนแบบโอ้โหออฟฟิศนี้แม่งโดนว่ะอยากได้ผลงานจากฝีมือออฟฟิศนี้อะไรเงี้ยนั่นแหละนะครับก็ใจเขาใจเราอ่ะในขณะเดียวกันเราก็ต้องเข้าใจเขาอ่ะเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะถ้าว่าจะมาจ้างใครก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะใจเขาใจเรานะครับ นอกจากนั้นแล้วเรื่องรายได้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องคิดนะเว้ยจริงๆตอนเป็นเด็กอ่ะรุ่นใหม่ไฟแรงอ่ะถ้ายังไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบเยอะอ่ะรายจ่ายมันยังไม่เท่าไหร่เนาะเราไม่ได้เป็นหนี้ไม่มีหนี้เราก็ลุยได้หนักค่าออกแบบน้อยแล้วพยายามให้งานได้ดีเนี่ยเราก็ยอมเสียได้นะเรายอมรับค่าแบบน้อยเรายอมได้นะมันก็เหมือนกับว่าช่วงสร้างชื่อสร้างความน่าเชื่อถือแหละแต่ถ้าเกิดว่างานเราสำเร็จบ้านที่เราออกแบบเนี่ยมันสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเอาจริงๆอ่ะสมัยเนี้ยมันก็ต้องเอาไปออกสื่อหน่อยแหละอย่างน้อยๆก็เอาไปลงเพจตัวเองซะหน่อยให้คนอื่นเขาเห็นว่าเราอะทำอะไรได้เราทำอะไรไปแล้วจะได้มีหลักฐานไว้หน่อยนะว่าเราอะก็ไม่ได้ขี้หมูขี้หมานะครับแต่พอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยเรามีครอบครัวมีลูกคราวนี้ปัจจัยต่างๆมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วถ้าที่บ้านเราพอ มีเงินหมุนเพียงพอให้เราประทังชีวิตได้เนี่ยเราจะอยู่เท่ๆแบบค่าแบบน้อยๆนานๆรับงานทีหนึ่งมันก็พอทำได้แหละถูกปะก็มีข้างหลังหนุนเราอยู่อ่ะ <laughs> เราก็ไม่ต้องพะวักพะวงอะไรกับเรื่องปากท้องนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้มีสายป่านยาวพอที่จะประคองความฝันในระยะยาวได้เนี่ยเราก็ต้องมีลีลาเนาะมีกลยุทธ์กันหน่อย ที่เอาเรื่องนี้มาเล่านะครับก็ไม่ได้จะดับความฝันของวัยรุ่นนักออกแบบนะมันก็มีอยู่เยอะนะครับสถาปนิกนักออกแบบรุ่นใหม่ที่สร้างชื่อเสียงขึ้นมาได้ได้รับการยอมรับในวงการเอาจริงเราจะเห็นได้เยอะด้วยนะจากสื่อสถาปัตยกรรมต่างๆที่เราเห็นในโลกออนไลน์ใช่ไหมสุดท้ายนะครับจากมุมมองของผมนะถ้าวิธีการเดิมของเรามันไม่ work อะเราก็ต้องปรับตัวใหม่หาวิธีใหม่ข้อจำกัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเราจะไปทำตามคนอื่นเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ work สำหรับเราก็ได้ใช่ไหมแต่ในทางกลับกันน่ะมันอาจจะใช้ได้ก็ได้นะใช่ไหมล่ะก็ลองลองไปนะครับค่อยๆลองไปถ้าเรายังมีเวลานะถ้าเรายังมีเวลาเราก็มีโอกาสเสมอนะครับอย่างช่องจารอู๋เนี่ยผมอยากให้ช่องผมหารายได้ได้ผมจะมาทำคอนเทนต์สอนหนังสือวัยรุ่นสถาปัตยกรรมอย่างเดียวทฤษฎีหนักๆวิธีคิดหนักๆคอนเซปต์จ๋าๆเนี่ยกลุ่มลูกค้าผมก็ชัดเจนอายุน้อยๆวัยเรียนทั้งนั้นใช่ไหมวันหนึ่งผมก็ต้องปรับคอนเทนต์ให้มันตลาดมากขึ้นนะครับไม่งั้นช่องผมก็หารายได้ไม่ได้เนาะถ้าผมไม่มีรายได้เนี่ยเมื่อผมหมดแรงช่องนี้ก็ต้องหยุดเหมือนกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของระบบทุนนิยมนะครับก็ใจเขาใจเราอะจะมาทฤษฎีอะไรนักหนาคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ชอบดูหรอกใช่ปะและสุดท้ายเว้ยก็คือเรื่องดวง <laughs> เราก็ต้องบริหารดวงด้วยแต่ไม่ได้บอกว่าให้ไปสายมูนะครับอันนี้คนละมิติกันเลยนะ <laughs> บริหารดวงก็คือว่าเราอยากได้ลูกค้าแบบไหนเราก็ต้องทำตัวเองให้อยู่ในระดับเดียวกันหรือเหนือกว่าหน่อยๆไม่ได้หมายความว่าลูกค้าขับรถหรูเราต้องรถหรูตามนะแต่อย่างน้อยๆวิธีคิดวิธีพูดบุคลิกภาพสิ่งที่ทำให้ภาพลักษณ์เราดีโดยที่ไม่ต้องใช้เงินน่ะมันมีนะครับมันมีเยอะนะว่าเราพัฒนาตัวเองยังไงได้แล้วพัฒนาบุคลิกภาพวิธีคิดวิธีพูดเหล่านี้ให้ไปสอดคล้องกับกลุ่มคนเหล่านั้นได้ที่สำคัญคือเราก็ต้องสื่อสารออกไปนะครับจะเป็นในรูปแบบข้อความอธิบายผลงานตัวเองเป็นภาพการแต่งกายเสื้อผ้าก็ไม่ต้องแพงหรอกนะแต่ว่าเรียบร้อยต้องดูภูมิฐานใช่ไหมครับเอาจริงพูดไปก็เข้าตัวนะผมก็เป็นคนนึงแหละที่ขี้เกียจรีดเสื้อผ้าเหมือนกัน บทสนทนาในวันนั้นนะครับเรื่องของพี่คนนี้ที่ท้อแท้ในวิชาชีพอะพวกเราก็ไม่ได้บำบัดอะไรกันเยอะเนาะก็ไม่ได้ช่วยหาทางออกหรืออะไรเหมือนกับว่ามารับฟังกันเฉยๆนะเรียกว่าอยู่เป็นเพื่อนก็คงพอได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าวันหนึ่งมาถึงนะอีก5ปีข้างหน้าถ้าพี่เขาไม่ทำบริษัทออกแบบของตัวเองแล้วเนี่ยจริงๆมันก็ยังมีเส้นทางอื่นๆในสถาปัตยกรรมอีกเยอะนะที่คนมีคุณภาพอย่างเขาเนี่ยจะสามารถทำได้รับจ้างเคลียร์แบบคุมหน้างานติดต่อประสานงานหรือแม้แต่ว่าไปเป็นเอาท์ซอร์สให้บริษัทอื่นก็ทำได้ใช่ไหมก็ยังคงเป็นที่ต้องการตัวอยู่นะแต่ตอนที่ผมเห็นแววตาของเขาแล้วเนี่ยมันเศร้าก็จริงนะแต่มันมีความใจสู้อยู่เว้ยและไอ้ความใจสู้เนี่ยมันไม่ลดลงเลยผมคิดว่าวันหนึ่งอะลูกค้าที่ดีผู้รับเหมาที่ดีโอกาสที่ดีดวงที่ดีคงหมุนวนมาเจอเขาสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วความโด่งดังจะเข้ามาหาพี่ของผมอย่างตั้งตัวไม่ถูกเลยแหละผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเขายังทำอยู่ใช่ไหมคนที่ทำอยู่เนี่ยไม่ใช่คนแพ้นะครับทำอยู่ มันมีโอกาสเสมอ ผมเชื่ออย่างนั้นนะสุดท้ายอยากฝากวัยรุ่นไว้นิดนึงมรสุมชีวิตเนี่ยนะครับใครๆก็เจอผมก็เจอผมเชื่อว่าสถาปนิกหลายๆคนก็เจอเอาจริงนะแทบจะทุกคนที่ผมรู้จักแล้ววะเจอหมดนะครับมรสุมชีวิตเนี่ยเราไม่ได้ผิดหวังอยู่คนเดียวหรอกนะมีคนที่ล่าฝันเหมือนกับเรานะครับคนที่เจออุปสรรคคล้ายๆเหมือนกับเรานะแต่ตราบใดที่เราทำอยู่นะครับเราทำอยู่เนี่ยวันหนึ่งมันต้องเป็นของเราเว้ยพวกเราเชื่ออย่างนั้นไหม ผมเชื่ออย่างนั้นนะวันนี้แค่นี้แหละสวัสดี